สภาพตอนเช้าอีกแล้วพี่น้องค่ะ มารอส่งลูกสาวนั่งอยู่ในรถนะคะ รอส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนค่ะ เมืองผีดิบของเราทำไมถึงเรียกว่าเมืองผีดิบ เพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีแสงแดดให้เห็นนะคะ ในช่วง winter นี่ค่ะอ้าวมีหนุ่มน้อยมาเข้าหน้ากล้องด้วย
สวัสดีหรือยังเอ่ยคนสวยคะหนูสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
หนูเตรียมตัวไปโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆค่ะมาก่อนเวลาก็มานั่งคอยนะคะ มานั่งคอยกันมาพูดคุย <laughs> มาเสวนากันค่ะ แม่สมศรีกับลูกสาว ดูซิเพื่อนหนูมาหรือยัง นางรอให้เพื่อนมาก่อนแล้วนางจะลงรถลงจากรถนะคะ หนูต้องไปข้ามถนน you have to
Yeah.
cross on the lollipop man give me kiss have a nice day be good นะคะ be good นะคะ คนสวยค่ะ
I love you, Mom.
love you ไป ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ Get everything you have everything เบิ้งนะ อย่าหามลืมนั่นลืมนี่แม่บ่กลับรถมาอีกนะ โอเค นางไปแล้วค่ะ ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แม่สมศรีก็จะไปทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนกัน ก็จะบึ่งรถไปทำงานนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนก็สู้กันไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ สภาพอากาศวันนี้ ดีที่ไม่มีฝนนะคะทำไมถึงว่าไม่มีฝนเนาะเพราะว่าเฉอะแฉะนะคะ เพื่อนๆค่ะ หนาว หนาวเราพอทน แต่ถ้ามีฝนลงมาปล่อยๆ บอกเลยว่าน่าเบื่อมาก น่าเบื่อมากชีวิตในต่างแดนของเรานะคะ ถึงว่าจะเบื่อยังไงแต่เราก็สู้เราก็ทนค่ะ ไปสู้งานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะแพนให้เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอยู่หน้าโรงเรียนลูกสาวก็แอบดูลูกสาวตอนนี้นางกำลังจะข้ามถนนค่ะเพื่อนๆค่ะนางข้ามถนนไปแล้วมีคนพาข้ามนะคะ ที่นี่ก็มีคนพาข้ามถนนก็คือศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ถ้าคนที่พาข้าม เขาโบกไม้โบกมือให้รถหยุดรถก็ต้องหยุดนะคะ ถ้า you ไม่หยุดนะคะ ผิดกฎนะคะ you ผิดกฎอย่างร้ายแรงนะคะ เพราะว่าเขามีกฎที่นี่นะคะ ก็คือ ทางม้าลายถ้ามีคนข้าม ถ้าเป็นทางม้าลายนะคะเพื่อนๆค่ะทางม้าลาย ถ้ามีคนข้ามถนน you ต้องจอดให้คนข้ามนะคะ ถ้า you ไม่จอดให้คนข้ามนะคะ you จะถูกหักคะแนนนะคะเพื่อนๆค่ะ ถูกหัก point หรือว่า อ่า ถ้า you ทำบ่อยๆ you ก็จะถูกระงับใบขับขี่อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะที่แม่สมศรีได้ อ่า ได้รู้ข้อมูลมาเนาะอาจจะไม่เต็มเต็มร้อยเต็มเม็ดเต็มเหนียว แต่ว่าบอกเลยว่าการข้ามถนนทางม้าลายที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ได้ก้าวขาข้ามถนนไปแล้ว รถก็ต้องจอดให้เราข้ามนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็มาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะขออนุญาตบึงรถไปทำงานมาในคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ชีวิตของสมศรีในต่างแดนในทุกเช้า ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนเสร็จ ก็มาส่งลูกสาวที่โรงเรียนของนางแม่ก็จะบึงรถไปทำงาน ปกติหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่นะคะ เป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่แต่ว่าพ่อใหญ่ไม่สบายเนาะพ่อใหญ่ก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ไปหาหมอ สามถึงสี่วันในอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะไปให้ยาเนาะก็อยู่กันไปค่ะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นว่าหน้าตาอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในเรา เราหดหู่น้ำตาตกแค่ไหนเราเข้มแข็งแค่ไหนกว่าที่จะผ่านเรื่องร้ายๆที่เข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่เจอปัญหา เหมือนแม่สมศรีอยู่ในตอนนี้สักวันต้องเป็นวันของเราไม่ช้าก็เร็วค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะแม่สมศรีต้องขออนุญาตไปก่อนละค่ะ Love you love you ค่ะ